สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับรถอะไรนะ
รถ Ford Ranger ค่ะ
โอเคครับเข้ามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้รถ Ford Ranger นะคะเข้ามาแดมกลิ่นอับชื้นค่ะ เพราะว่ารถ Ford ส่วนใหญ่นะคะจะมีกลิ่นในรถเยอะมากเลยค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ รถ Ford Ranger XLT นะครับได้เดินทางมาจากปราจีนบุรีนะครับเพื่อเอามาทำการแดมแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับเดี๋ยวเรากลับมาชมตอนที่หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรม แดมเสร็จกันเลยนะครับ และนี่นะครับก่อนทำการรื้อนะครับเราจะตรวจเช็คทุกอย่างนะครับว่ามีอะไรแตกหักมาหรือเปล่านะครับเมื่อไม่มีอะไรแตกหักมานะครับเราก็จะทำการรื้อคอนโซลนี้เพื่อเอาตู้ลงนะครับแล้วก็เอาไปล้างผ่าล้างนะครับแล้วก็แดมด้วยแผ่นแดม DATA-SYSTEM แล้วก็ปิด คันนี้ท่านให้ปิด ทางลมเข้าแล้วดึงปลั๊กออกด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากรื้อคอนโซลลงมานะครับเราจะผ่าตู้แอร์นะครับลงไปล้างนะครับ แล้วนี่ดูนะครับ รถคันนี้ตั้งแต่ทำมานะครับ เป็นน้อยที่สุดนะครับแต่ก็เป็นแล้วนะครับดูนะฮะนี่แตกหลุดร่วงแล้วนะครับแล้วโฟมนี้ก็เริ่มยุบตัวแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะหุ้มให้ใหม่นะครับตรงนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วเราก็จะผ่าตู้แอร์ล้างให้เหมือนใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่แดมเลยนะ แล้ว Ford Ranger XLT ก็แดมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเราแดมด้วยแผ่นแดม DATA-SYSTEM นะฮะที่ให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะครับ กลิ่นก็จะหายไปนะครับกลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับเราแดมมาถึงที่พักเท้าตรงนี้นะครับคันนี้พิเศษหน่อยนะครับแดมแผ่นแดม2ชั้นเลยนะครับตรงนี้ก็ทำการปิดรูนะครับไม่ให้ลมเข้ามาได้นะครับนะฮะนี่นะฮะ ปิดลมแล้วดึงปลั๊กออกนะครับก็จะไม่มีการทำงานแบบเปิดออโต้ การปิดก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่สนิทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทำการขึ้นตู้นะครับนี่นะฮะทำการขึ้นตู้นะเดี๋ยวเราจะใส่โฟมตรงนี้นะครับใส่โฟมตรงนี้ให้ใหม่นะครับนี่นะฮะตู้เราล้างขายสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่นะครับแผ่น PVC ที่เหม็นอับชื้นนะครับที่เรารื้อออกมาอย่างนี้นะครับใส่ถุงดำนะครับไว้ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับดูนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนที่ประกอบเรียบร้อยแล้วอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ PM 2.5 ในรถนะครับนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่เสร็จเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ ขึ้นตู้แอร์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะโฟมนะครับเราห่อหุ้มให้อย่างใหม่เลยครับของเก่าเราเลาะทิ้งนะครับ นะฮะนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราตอนนี้กำลังจะทำการขึ้นคอนโซลนะครับ นี่นะฮะ หนักมากๆนะครับต้องยกระวังระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะกับการขึ้นคอนโซลเดี๋ยวเรา กลับมาดูตอนที่ ตรวจเช็คอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดส่งมอบให้กับท่านลูกค้าทีเดียวเลยนะครับ แล้ว Ford Ranger ก็แก้กลิ่นเหม็นอับชื้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟไม่มีโชว์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะฮะทุกอย่างกลับเข้ารูปได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมคือความเงียบในห้องโดยสารด้วยแผ่นแดม DATA-SYSTEM นะครับที่ให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะครับท่านใดที่มี Ford Ford Focus Ford Fiesta Ford Everest BMW 116i BMW 320d ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ